โลกนี้มีแต่หมอก ตอนนี้ทางเริ่มชัน สุดทางจริงๆแล้วไปไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงยี่สิบห้าแล้ว พร้อมที่บ้านจะออกเดินทางไปที่ตีนเขา เพื่อที่จะลุยกันไป วันนี้มีคณะร่วมเดินทางก็ มีน้อง แล้วก็มีช่างกล้องเบียร์เหมือนเดิม ร่วมลุยกันไป ดูซิว่าจะ เดินทะลุ อุทยานแห่งชาติสามหลั่น กันสำเร็จไหม เราจะตัดขึ้นเขาจากตรงนี้ ตัดขึ้นไป เพื่อที่จะไปให้ถึงสันเขา
เขาโปร่งแร้งอ่ะ
เขาโป่งแร้งสันเขาโป่งแร้งตรงนี้ แล้วจากตรงนี้เราถึงจะมองกันดูอีกทีว่าเราจะเดินไปตามพื้นราบตรงไหนเดินลงเขาไปตรงจุดไหน เพราะฉะนั้นงานข้างหน้ายังมีอยู่ดูความชัน ตอนนี้ก็เดินกันมาจากตีนเขา เพื่อที่จะตัดขึ้นไปบนสันเขา ทางก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแต่เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือว่าพื้นที่บริเวณตีนเขาเนี่ย ไม่รู้ว่าเผาที่ท่าไหนกัน ทำให้ไหม้หมดเลยแถวนี้ ตอนนี้ทางเดินมัน มันเป็นหินแบบหินแบบ เหมือนหินพวกลูกรังหินก้อนเล็กๆ เวลาเดินแล้วไม่ค่อยจะลื่น ก็เดินยากพอสมควร ต้นไม้
แข็ง
ต้นไม้เล่นหินซะแตกเลย แน่นอนจริง ปกติเวลาลิงมันจะเป็นเหมือนเออ
จะเป็นเครือจากข้างบน
เนี่ยเพิ่งเห็นโคนต้นมันจริงๆอ่ะ ใหญ่เริ่มเลย
แล้วคิดดูกี่ร้อยปีเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่ห้าสิบหกสิบปีนะ
เออ
ยุงเยอะเลย
ดูดิ เป็นกกเลยอ่ะ
ขึ้นไปเดินได้เลย
ตอนนี้เราก็มาถึง อ่า เขาเรียกอะไรนะ ยอดเขา ยอดเขาโป่งแร้ง บริเวณเนี้ย หรือไม่ก็เรียกอีกทางนึงก็คือสันเขา
รู้นะเห็นไหม
ทางเดินก็ เป็นพื้นราบแต่ก็รก แต่ก็รกทีเดียว ไหนพริกข้างบน
มันหมดหน้ามันแล้ว
เออ มะตูมจริงด้วย ได้ยินเสียงเจ้าถิ่นทักยัง ตอนนี้เราก็เริ่มเดินจากยอดเขาโป่งแร้งเพื่อที่จะเฉียงลงมาในพื้นที่ไม่ชันมาก เราลงไปเพื่อตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปหาแหล่งน้ำก็คือเป็นเป็นธารน้ำในแผนที่ แต่ไม่รู้ลงไปแล้วจะเจอกับ ธารน้ำอันชุ่มฉ่ำ หรือว่าจะเจอกับความแห้งแล้ง เดี๋ยวเราได้รู้กันอะไร
ดง กิ้งกือ เฮ้ยตัวนี้ตัวยาวมากเลย
อืม
ตัวแล้วมั้งเนี่ยสิบตัวได้แล้ว
ใช่
แล้วที่เราไม่เห็นตามซอกหินนี่เหรอ
โอเค เนี่ยเป็นทานน้ำ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในหุบเขา ซึ่ง เราเริ่มเห็นแล้วว่า มีน้ำอยู่ ไหลลงไปตามหุบ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆ เราก็จะไปเจอกับ แหล่งน้ำได้ แต่ที่รู้ ตอนนี้เห็นน้ำแล้วรู้สึกอุ่นใจแล้ว อย่าง อย่างน้อย เราไม่อดอยากเรื่องน้ำแล้ว แต่เราก็จะต้องเดินเรื่อยๆว่าจะเจอแหล่งใหญ่กว่านี้ไหม
ตอนหน้าฝนเนี่ย
สดชื่น
ล้างหน้ามัน
ตอนนี้เราก็พักเที่ยงกันตอนบ่ายโมง คาดว่าเดินไปอีกสักระยะหนึ่งก็จะถึงกับ ห้วยทรายที่จะเป็นที่ น้ำบ่อหน้าของเรา ตอนนี้เราก็ตัดสินใจ ข้ามเนินเขาเล็กๆ เพื่อที่จะไปหา ทานน้ำที่เขาเรียกว่าห้วยทรายในแผนที่ ทางก็ยังรกกว่าเดิมมากๆ เริ่มโดนหนามเกี่ยวกันซีซัดซีซัด ตอนนี้หนทางข้างหน้าก็ยังหาแหล่งน้ำกันไม่เจอครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงจะครึ่งแล้ว บ่ายสามโมงยี่สิบนาที เราคิดว่าจะข้ามจากตรงนี้ไป ก็คงจะได้เจอกันบ้างแหละ แต่ถ้าไม่เจอ ก็ค่อยเดี๋ยวว่ากันอีกที ตรงนี้มันควรจะเป็น ควรจะถึงแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็น ว่าจะมีแหล่งน้ำเลยสักนิดเดียว ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอห้วยเลย เริ่มจะคิดกันแล้วว่า จะหาน้ำได้จากไหน ลองบอกความรู้สึกตอนนี้สิครับ ที่เราไม่เจอแหล่งน้ำสักที
<laughs> ชิวๆยังไงก็ต้องเจอ มันยังไม่ถึง
คิดว่า เราจะประสบความสำเร็จในการเจอแหล่งน้ำไหม
น่าจะไม่เจออ่ะ
อ้าว
อ้าว ไม่ให้ความหวังกันเลย
เออจริงๆมีความรู้สึกว่ามันเหมือนว่ามันมันไม่เจออ่ะ
อืม นู่นน่ะมองไปงู้นน่ะ ขวามือ เจอแล้ว ห้วยทราย
อืม อืม
โอ้ย แค่นี้มันก็ใช้ได้แล้ว แต่ไหนๆเรามาเวลายังเหลือก็ เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็เจอแหล่งน้ำแรกที่เราเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปตามเส้นทาง ก็คือว่าเราจะไปหา จุดแยกของธารน้ำที่ว่า จะนำทางเราไปยังอุทยานแห่งชาติสามหลั่น ตอนนี้เราก็ได้บทสรุปในตอน ห้าโมงห้านาทีแล้วว่าเราจะตั้งแคมป์กันที่บริเวณนี้ ในวันพรุ่งนี้เราก็จะเดินต่อกันไปตามธารน้ำเพื่อไปอุทยานสามหลั่น เดี๋ยวเราก็จะกางเปลกันอยู่ข้างในชายนี้นิดหน่อย เพราะว่าทำเลดี ตรงนี้เราก็มาหุงหานั่งกินอาหารกันอยู่จากตรงนี้
ได้ที่สบายแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งแล้ว แต่สภาพป่าในป่าก็มืด มืดเหมือนกับประมาณสองทุ่มข้างนอก ตอนนี้ก็อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว ทำกับข้าวกันอยู่ ตอนนี้ก็มีอะไรมั่ง อ่า หม้อนู้นหุงข้าว หม้อนี้ต้มยำปลากระป๋อง
เปรี้ยวไปปะ
ไม่เปรี้ยวเลย
วันนี้กับข้าวเราก็มี หลักๆก็คือมีต้มยำปลากระป๋องนี่ แล้วก็มีหมูหวานซื้อมาติดมาแล้วก็หมูแดดเดียว ซึ่งทำมาจากบ้าน แล้วก็น้ำพริกนรกอีก น้ำพริกนรกแมงดา
หยิบเลยดีกว่า อืมแข็ง
ห้าทุ่มตรงพอดี ก็ได้เวลานอนละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะออกเดินแต่เช้ากัน Good night ราตรีสวัสดิ์หกโมง หกโมงกว่าแล้ว ตื่นมาก็ก่อไฟแล้วก็ต้มน้ำเอาไว้ เตรียมไว้ใช้ในวันนี้ที่เราจะต้องเดินไปอุทยานสามหลั่น เช้าๆอย่างนี้ก็เสียงนก ออกหากินกันเต็มเลย
แต่ตื่นออกมาจากเปลแล้วหนาว
แมงวันมาแล้ว ออกตรงนี้ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไป อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นกันที่เวลา เก้าโมงสี่สิบเก้านาทีเลขกำลังดี อากาศแจ่มใส
เกาะตรงนี้ไว้นะ เดี๋ยวจะลื่นร่วง
เมื่อคืนเราเจอเหตุการณ์ก็คือว่า น้องเบียร์เขาไปเห็น เหมือนแสงไฟ มาจากบริเวณนี้ ก็แสดงว่ามันเป็นแสงไฟจาก แสงจันทร์ที่ส่องมา สะท้อนกับพวกหินแถวเนี้ย ทำให้เหมือนเห็นว่าเป็นเหมือนไฟบ้านคน
อืมมุมอาบน้ำ เมื่อวานเราใส่เราสองผ้าผ้า
เนาะ
เป็นแล้วอ่ะ
อืม
เลื้อยเป็นอย่างเดียว
เออ
นี่คือกิ้งกือเลื้อย
กิ้งกือโดนแล้วไม่ขดใช่ไหม
ไม่เสร็จ
เออ กิ้งกือขดไม่เป็น
เลื้อยเป็นอย่างเดียว
อ่ะ <laughs> น้ำ เมื่อกี้ก็เจอดงกล้วย มีลูกมีเครือซะด้วย
อย่ายกอย่างนั้นที่จะไป
ตาอะไรเนี่ย เราก็เดินกันมา ตามห้วย จนใกล้จะถึงจุดที่เราจะต้องแยกจากห้วยไปมุ่งหน้าไปอุทยานแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นต้นไม้บางต้นก็มีการบวช เขาเรียกบวชต้นไม้ ก็คือการเอาผ้าเหลืองไป ห่มให้ต้นไม้ ไปคลุมให้ต้นไม้ ผงมันไม่ค่อยติด ตอนนี้ก็เป็นจุดที่เราแยกออกจากลำธารแล้วครับ มุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อที่จะมุ่งไปอุทยาน จะไป เจอกับอ่างเก็บน้ำเขาสามหลั่นก่อน
ข้ามมา
ตอนนี้เราเดินกันมาเจอป้ายอะไรก็ไม่รู้ครับ
กิจกรรมสำรวจข้อมูลทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการจัดการอุทยานแห่งชาติดำเนินโดยงบประมาณปี สองห้าสี่สอง จากโครงการ มาตรการ เพิ่มการใช้จ่าย
อืม
ภาครัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ไปโผล่หลังอ่างแน่เลยเนี่ย หวังว่าเราคงจะเดินเลาะอ่างได้นะ ไป โอเค
อุ้ยน้ำมันลึกนะเนี่ย
เออ เป็นหุบเลยอะ เราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำ เขาสามหลั่นแล้ว
ที่บุกเบิก เห็นไหมมุมนี้ข้ามเลย เห็นไหม
อืม
เมื่อกี้เราอยู่นี่
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เราอยู่นี่
ก็คือมีสองแง่ง แง่งนี้กับแง่งนู้น
เออ เห็นไหม
ป้ายอ่างเก็บน้ำครับ รกมากๆ อ่างเก็บน้ำเขาสามหลั่น จังหวัดสระบุรี อ่า เราก็มาถึงแล้ว จากจุดนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตามทางที่เขาเป็นทางที่อุทยานกำหนดให้ ซึ่งก็มีทางเดินเยอะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตามทางแล้วก็ไปถึงที่ทำการอุทยาน ตอนนี้ก็ถือว่าอุปสรรคทั้งหลายเราได้ฝ่าฟันมาหมดแล้ว นั้น เราก็กู๊ดบาย ลาก่อน อ่างเก็บน้ำเขาสามหลั่น
แต่ตรงไปมีน้ำตกด้วยเหรอ
นี่น้ำตกสามหลั่นไง
ไม่ใช่ไหม ตอนนี้ก็มาถึงที่น้ำตกสามหลั่นนะครับ ตอนนี้น้ำน้อยมากเลย แทบจะไม่มี คือ คือแทบจะไม่มีอ่ะ ไม่ใช่ว่าน้อยอย่างเดียว แทบจะหมดเลยอ่ะ เพราะมันไม่ใช่เป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดทั้งปี ถึงแล้วเอ็ม
จะดำก็ดำแต่ตัวไม่ใช่หัวใจ รูปร่างหน้าตายังไงแต่ก็รักจริงถ้าได้ลงเอยกับใครก็จะไม่ทิ้งถ้ารักกันจริงก็บอกกันมา จะดำก็ดำแต่ตัวไม่ใช่หัวใจ รูปร่างหน้าตายังไงแต่ก็รักจริงถ้าได้ลงเอยกับใครก็จะไม่ทิ้งถ้ารักกันจริงก็บอกกันมา ว่าอยู่ที่ไหน